มาครับวันนี้กลับมาพบกันครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสองเนาะซึ่งก็เป็นเสาร์ที่รอคอยครับหลังจากที่บอลเนี่ยก็เงียบเหงามานานนะครับซึ่งวันนี้โอ้โหโปรแกรมเนี่ยก็คับคั่งเลยทีเดียวนะครับก็เมื่อวานนี้ถือว่ามอบความสุขชุดใหญ่เลยเนาะสำหรับหน้าคลิปหน้าช่องครับสองออเดิร์ฟมาครบมาเต็มครับแล้วก็รวมไปถึงในชมรมเองเนี่ย signature โตวีเนาะก็ฉายแววไปห้าออเดิร์ฟครับกับชุดอัลบั้มอีกสองชุดนะครับก็บอกแล้วบอลเล็กบอลน้อยไว้ใจอาร์ตนะครับไว้ใจอาร์ตได้เลยครับอ่าโอเควันนี้เนี่ยก็พร้อมดำเนินการต่อครับสามออเดิร์ฟเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็กดไลค์กดแชร์ติดตามครับเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากชมรมด้วยใต้รูปโปจะมีประตูดังเข้าครับส่วนใครมาจากแอปแดงก็ที่เดิมแล้วกันครับใต้เม้นจะมีประตูอยู่ครับก็ตามติดสกิดมาแล้วกันครับพี่น้องอ่าโอเคบุนเดสลีกาเยอรมันเนาะก็จะเป็นทางไฮเดนไฮม์ครับวันนี้เปิดดินทานพบมึนเส้นกลัดบักนะครับสำหรับออเดิร์ฟนี้ก็ไว้ใจได้เลยครับอ่าไปที่มึนเส้นกลัดบักครับด้วยฟอร์มที่มันต่างกันด้วยชื่อชั้นด้วยคลาสบอลณตอนนี้ครับคือถึงแม้ว่าไฮเดนไฮม์เนี่ยอาจจะมีฟอร์มที่ดีในช่วงก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็เห็นกันอยู่ครับว่าฟอร์มเขา drop ลงมากๆล่าสุดเนี่ยก็โดนเลเวอร์กดไปถึงหกลูกเลยนะครับซึ่งก็กำลังสูญเสียความมั่นใจแหละก็ต่างกันเลยกับมึนเส้นกัดบักที่ฟอร์มกำลังดีแบบต่อเนื่องความมั่นใจก็มีนะครับเกมเยือนก็ถือว่าทำได้ดีเนาะก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่มึนเส้นกัดบักไม่น่ามีปัญหานะครับไว้ใจที่มึนเส้นกลัดบักครับแล้วก็อีก choice ที่มองว่าเป็นไปได้เหมือนกันเนี่ยคือแดนเหนือนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคือเป็นสองทีมที่จริงๆเกมรับมันก็ยังหลุดรั่วทั้งคู่แหละแต่ว่าเกมรุกเนี่ยอย่างมึนเส้นเนี่ยก็วางใจได้อยู่แล้วครับเชื่อว่าต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มเปิดหน้าแรกใส่กันอยู่แล้ววันนี้เนาะแล้วก็วงในแดนเหนือเนี่ยชัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแดนเหนือด้วยละกันนะครับ